วันนี้ทาง P&N Koi นะครับพามาดูอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำไมปลาของท่านถึงป่วยนะครับไม่ว่าเป็นเชื้อปรสิตหรือแบคทีเรียนะครับด้วยการหมักหมมของเชื้อโรคตรงลำธารหรือน้ำตกด้วยหินนะครับหลายบ่อที่แบบสร้างอยากให้รู้สึกแบบอารมณ์แบบธรรมชาตินั้นก็จะมีการใส่หินเข้าไปนะครับนี่พอหินเนี่ยพอมันมีการไหลผ่านของน้ำนะครับเยอะๆมากๆนะครับก็จะมีการตกตะกอนไม่ว่าจะเป็นเศษขี้ปลาหรือเศษใบไม้หรือเศษตะไคร่อะไรก็แล้วแต่นะครับพอมันมีการหมักหมมตัวเยอะๆนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยน้ำจะขุ่น นะครับแต่ว่า น้ำมันขุ่นอยู่ข้างใต้นะครับพอด้วยมันมีเศษตะกอนอยู่ข้างใต้นะครับถ้าเกิดมันมีอะไรไปตีหรือไปรบกวนเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าน้ำอ่ะมันขุ่นแล้วก็ดำมากๆนะครับเพราะนั้นจะเป็นเรื่องของการหมักหมมพวกเชื้อโรคต่างๆอยู่ในนี้นะครับทำให้ส่งผลทำให้ปลาของท่านป่วยได้ครับ อันนี้จะเป็นจุดช่วงที่ก่อนที่เราจะทำความสะอาดนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันก็จะมีพวกตะไคร่นะครับแล้วก็หินอะไรเงี้ยซึ่งมันดูธรรมชาติที่สวยก็จริงนะครับแต่มันแฝงมาด้วย สิ่งสกปรกต่างๆนะครับที่ทำให้ปลาของท่านป่วยได้ โดยหลายๆท่านที่ทำบ่อแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ชอบเลี้ยงปลาคาร์ฟกันนะครับซึ่งปลาคาร์ฟเนี่ยมันโอกาสติดเชื้อพวกปรสิตแบคทีเรียเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิอากาศมีอากาศเปลี่ยนแปลงรวมถึงเชื้อโรคนะครับที่มันปลิวมาอากาศนะครับก็สามารถตกลงสู่บ่อได้อยู่แล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ปลาของท่านหลายๆท่านนั้นป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ่อไหนครับที่สร้างแบบธรรมชาตินะครับหนึ่งควรเก็บพวกใบไม้นะครับอย่าให้ค้างในบ่อนะครับแล้วก็พยายามหมั่นทำความสะอาดพวกการดึงตะไคร่น้ำที่อยู่ตามลำธารออกนะครับแล้วก็พยายามอย่ามีหินเล็กๆนะครับอยู่ตามลำธารนะครับคือมีได้นะครับแต่ว่าท่านก็ต้องหมั่นดูแลนะครับ เพราะนั้นท่านใดนะครับที่อยากได้ความรู้ดีๆนะครับหรือว่าอยากได้เคล็ดลับดีๆช่วยในเรื่องของการเลี้ยงปลานะครับสามารถติดตามได้ที่ www พิมโคลงเพจพิมโคนะครับเรามีแอดมินและทีมงานคอยคำปรึกษานะครับผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับ